สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคย กับการวิเคราะห์ฟุตบอลกับศุภชัย บอลเด็ดกันครับ กับโปรแกรมฟุตบอลที่มีมาฝากกันประจำวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้ก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจ แต่ทางทีมงานศุภชัยของเราก็ได้หยิบมาฝากกัน เจ็ด คู่ที่น่าลงทุนน่าทำกำไรได้ โดยจะมีคู่แรกปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซจะเปิดรังรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลคู่ที่สองไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตจะเปิดรังรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคคู่ที่สามไบรตันจะพบกับทางฟากฝั่งเบิร์นลี่ย์คู่ที่สี่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังรับการมาเยือนของบอร์นมัธคู่ที่ห้าเรอัลเบติสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชาชุดขาวเรอัล มาดริดคู่ที่หกเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะต้อนรับการมาเยือนของ RB ไลป์ซิกและคู่สุดท้ายสิงห์พยองแอสตัน วิลล่าจะรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลส่วนทิศทางของเกมทั้งเจ็ดคู่นั้นจะไปทางไหนกันบ้างเรามาติดตามกันครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มีมาฝากกันจากทีมงานศุภชัยของเรากันด้วยนะครับเกมคู่แรกครับปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซจะเปิดสนามเซลเฮิร์ตพาร์ครับการมาเยือนของรองจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งเกมคู่นี้ไม้กั้นก่อนเกมก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูกถือว่าผลงานในลีกสองเกมล่าสุดทัพหงแดงถือว่าผลงานในลีกสองเกมล่าสุดทัพหงแดงก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับกับการเปิดรังเอาชนะฟูแล่มมาได้สามต่อสองและอีกเกมนั้นก็คือเกมล่าสุดที่พวกเขาบุกไปเอาชนะทีมบ๊วยของตารางมาได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์จึงทำให้กระแสในต่างประเทศตอนนี้ก็มีกระแสการปรับตัวของค่าตอบแทนทางฝั่งทีมเยือนลดลงอย่างต่อเนื่องแต่กลับกันกับทางฝั่งเจ้าถิ่นครับถึงแม้ว่าในการเจอกันกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลในสองเกมก่อนหน้านั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ว่าพวกเขาจะแชร์แต้มจากทางด้านลิเวอร์พูลมาได้ทั้งสองนัดแต่ทว่าผลงานก่อนหน้านั้นจากสิบสองเกมที่เจอกันคริสตัล พาเลซก็ไม่เคยมีแต้มเลยจากหงแดงและถ้าจะย้อนไปในเกมที่พวกเขาเก็บชัยชนะได้นั้นก็คงต้องย้อนไปถึงฤดูกาลปี สองพันสิบเจ็ด นู่นแหละครับที่ในเกมนั้นคริสตัล พาเลซก็บุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งถือว่าผลงานในช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มีสถิติที่สามารถข่มทางเจ้าบ้านได้เยอะอยู่พอสมควรเลยครับและยิ่งในตอนนี้ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัล พาเลซก็ยังคงไม่มีทีท่าที่จะเรียกฟอร์มจากช่วงต้นฤดูกาลกลับมาได้เลยเพราะในผลงานสี่เกมที่ผ่านมาผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาก็คือการบุกไปแบ่งแต้มจากขุนค้อนเวสต์แฮมมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งจึงทำให้ผลงานของพวกเขานั้นจากสี่เกมล่าสุดก็เก็บมาได้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นแถมแนวรับก็ยังเสียประตูทุกเกมเกมละ หนึ่งถึงสาม ประตูกับทางด้านความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ทางด้านเจ้าถิ่นคริสตัล พาเลซซึ่งจากรายงานล่าสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงมีตัวผู้เล่นที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึงเจ็ดรายได้แก่ไทริกมิเชล ร็อบโฮดิง นาธานเฟอร์กูสันเจซูรัน รักซากี เอเบริชี เอเซ ดีน เฮเดอร์สัน และกองกลางคนสำคัญอย่างชีค ดูกูเล่ โดยในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่างรอยฮอดสันก็จะจัดแผนให้ลูกทีมมาในหมาก สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีทางด้านเจฟเฟอร์สันเลอมา และวิลฮิลช์คอยเป็น สอง ประสานคุมเกมในแดนกลาง โดยสามประสานแดนบนตัวทำเกมนั้นก็จะเป็นเจฟฟรีย์ ชรับ มิเชล โอลิเซ่ และจอร์แดนอายิว ส่วนในหน้าที่ของศูนย์หน้าตัวจบสกอร์นั้นก็ยังคงเป็นของออสซอนเน่ เอดูอาร์ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ก็จะยังคงไม่มีชื่อของเทียโก้ คันทาร่า เซฟาน ไบเซติก โจเอล มาติฟ ดิเอโก้ โจตา แอนดรู โรเบอร์สัน และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ที่ในตัวผู้เล่นทั้งหมด หก รายนี้ก็จะยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ โดยในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างเจอร์เกนคล็อปก็จะจัดแผนให้ลูกทีมมาในแผนเก่ง สี่ สาม สาม โดยใน สาม แดนกลางคาดว่าพวกเขานั้นจะวางทางด้านวาโตรุ เอนโด เป็นมิดฟิลด์ตัวรับ โดยจะขนาบข้างด้วย สอง คู่กลางอย่างโดมินิก สโบสไลและเคอร์ติส โจน โดยจะปล่อยให้ สาม ประสานในแดนหน้านั้น จะยังคงเป็นหน้าที่ของลุยดิอาส โมฮัมเหม็ด ซาลา และดาวิน นูเยส กับไมกั้นที่ราคา หนึ่ง ลูกในราคาแรก แต่ตอนนี้ครับ ราคาก็ได้มีการขยับปรับขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง แต่ในราคาที่ไหลขึ้นมานั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซที่มีอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ แม้ว่าในกระแสต่างประเทศก็จะยังคงมีการปรับตัวในทางฝั่งทีมเยือนมากกว่า แต่ด้วยราคาที่ให้มานั้นในมุมมองของผมก็ยังคงให้ทางฝั่งทีมเยือนมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะไปได้ แต่โอกาสที่จะยิงทะลุเรทราคาได้นั้น คงต้องมาดูอีกทีครับว่าประตูแรกของพวกเขาจะเปิดหัวมาได้เร็วหรือเปล่า ซึ่งถ้าทางฝั่งหงแดงนั้นยิงประตูออกนำได้เร็ว โอกาสที่ลูกที่สองและลูกที่สามจะตามมานั้นก็มีแน่ๆครับ แต่ถ้าจะเอาให้ปลอดภัยที่สุดกับราคาค่าน้ำที่สมเหตุสมผล ผมยังขอเลือกให้อยู่ฝั่งต่อที่ราคาหนึ่งลูกแรกครับ กับการชี้ชัดลิเวอร์พูลชูชัยครับ คู่ที่ สอง ครับ จะเป็นเกมที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะบุกไปเยือนรังไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตกับไมกั้นก่อนเกมก็อยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง กับกระแสในตอนนี้ก็ชัดเจนนะครับ กับการปรับตัวของกระแสทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งแฮนดิแคปเอเชียและทางฝั่งกระแสต่างประเทศ ที่ในตอนนี้ก็มีการปรับลดค่าตอบแทนของทางฝั่งเสือใต้ลงไปทุกสำนัก ซึ่งก็น่าจะมาจากผลงานของทางไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในตอนนี้ที่ ห้า เกมหลังที่ผ่านมาก็ยังสะกดหาคำว่าชัยชนะยังไม่เจอ โดยผลงานนั้นก็ยังเป็นการแพ้ไปถึง สี่ เกมติดต่อกันในช่วงที่ผ่านมา แถมในเกมล่าสุดยังตกรอบถ้วย ดี เอฟ เบ โพคาวจากฝีมือของทีมรองบอลอย่างซาบูเคนไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ จึงทำให้ผลงานของแนวรับในตอนนี้อาการก็ยังคงรอแลโดยที่เสีย สอง ประตูให้กับทีมคู่แข่งไปในทุกเกมที่ลงสนาม ซึ่งผลงานที่ว่ามานั้นก็สวนทางกับทางฝั่งเสือใต้เต็มๆเลยครับ ถึงแม้ว่าในเกมนัดล่าสุดจะเปิดรังเสมอกับทางโคเปเกนมาในเกมแชมเปี้ยนลีกมาก็ตาม แต่ทว่าในผลงานเกมลีกนั้นก็เก็บชัยชนะมาได้ถึง หก เกมติดต่อกันแล้ว และถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะยิงไม่ผ่านเกณฑ์กินราคาใน สอง เกมหลังมาก็ตาม แต่กับเรทราคาที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งนี้ กับโปรแกรมที่พวกเขาต้องออกไปเป็นทีมเยือน ทางฝั่งเสือใต้ก็สามารถเอาชนะและเก็บกินราคาไปได้ถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดมาได้ เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ ซึ่งในเกมนัดนี้จากรายงานล่าสุด พวกเขาก็ยังคงมีตัวผู้เล่นที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยกัน เจ็ด รายได้แก่ ทิโมธี ชาเลอร์ เซบาสเตียน โรด โรบิน โคช เมดี้ รูเน่ คริสเตียน จาคิด แยน ปีเตอร์ เฮาเก้ และเอลเยส คิลีจึงทำให้เกมนัดนี้ถ้าได้กุนซืออย่างดีโน่ ท็อปมูลเลอร์ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมไปในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะมีทางด้านฮูโกลาซันและจูเนียร์อีบอมเบ้คอยปักหลักยืนคุมทัพในแดนกลางโดยจะมีสองมิดฟิลด์ตัวทำเกมอย่างอันก้าคานาฟและฟาริชอาชิบีคอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างโอซามามูชส่วนในทางฝากฝั่งของทัพทีมเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในเกมนัดนี้ก็จะยังคงรายชื่อของตัวผู้เล่นอย่างทาเล็กบุชมันมัตไทเดลิกและบูน่าซาซึ่งทั้งสามรายก็ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ในเกมนัดนี้โดยทางด้านกุนซืออย่างโทมัสทูเคิลก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยในแดนกลางนั้นก็จะยังคงวางโจชัวคิมมิชและอีลอนคอเลสกาคอยปักหลักยืนคุมในแดนกลางโดยจะมีสามประสานตัวสร้างสรรค์เกมนั้นจะเป็นเลลอยซาเน่คิงสลีย์โคมันและเจอมาลมูเซล่าส่วนในกองหน้าตัวจบสกอร์นั้นก็ยังคงเป็นของศูนย์หน้าดาวซันโวประจำทีมอย่างแฮร์รี่เคนก็มีการปรับราคาของไมกันขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้ราคานั้นก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งโดยทางฝากฝั่งทีมเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแม้ราคาจะขยับปรับขึ้นไปแต่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำนั้นก็ยังคงเป็นพวกเขาที่เป็นฝ่ายที่ได้ค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ดีแถมในกระแสในตอนนี้ก็เทมาอยู่ทางฝากฝั่งทีมเยือนอีกด้วยซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่าการเทของกระแสนั้นมันก็เป็นไปตามผลงานตอนนี้ที่ทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นก็แพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมติดในทุกรายการและถึงแม้ว่าในนัดนี้พวกเขาจะได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็ตามแต่ด้วยผลงานของทางฝั่งทัพทีมเยือนเสือใต้ยังไงกับเกมนัดนี้ก็แทบจะเก็บกินราคาก่อนเกมไปได้เลยครับกับการคาดการณ์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกน่าจะเก็บสามแต้มออกไปด้วยสกอร์ที่คาดการณ์ที่สองประตูต่อศูนย์ คู่ที่สามไบรตันจะเปิดสนามอเมริกันเอ็กเพรสรับการมาเยือนของเบอร์ลี่กับไมกันก่อนเกมนั้นก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งผลงานก็ถือว่าห่างกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับทีมครึ่งท่อนบนของตารางอย่างไบรตันแม้กับเรทราคาที่ให้มานั้นอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับพวกเขาสักเท่าไหร่เพราะถ้าเรามากางสถิติการกินราคาในแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังแล้วจากการกินราคาของไบรตันก็ยังถือว่าเป็นรองทางฝั่งเบอร์ลี่อยู่นิดหน่อยครับเพราะกับเรทราคาเดียวกันที่เบอร์ลี่นั้นเป็นรองพวกเขาก็เก็บกินราคาไปได้ถึงสองครั้งส่วนทางฝั่งไบรตันก็เก็บกินราคาชนะเรทไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ก็ไม่แน่ครับสำหรับเกมนี้เพราะผลงานของทางฝั่งเบอร์ลี่ถ้าจะดูเฉพาะเกมเยือนนั้นพวกเขาก็แพ้ติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดและเบอร์ลี่ก็ยังเสียประตู หนึ่งถึงสาม ประตูทุกเกมโดยที่พวกเขานั่นเองก็ยังยิงประตูไม่ได้มาเหมือนกันสามเกมเช่นกันและถ้าจะมาเปรียบเทียบสถิติผลงานของไบรตันแล้วกับเกมในรังก็มีพลาดท่าเสมอมาถึงสามเกมแต่ถ้าจะดูถึงเรื่องการทำประตูจบสกอร์ไบรตันนั้นก็ยังมีสถิติทำประตูได้ดีต่อเนื่องในทุกๆนัดที่ลงสนามในรังเช่นกันครับโดยที่อัตราค่าเฉลี่ยการยิงประตูต่อเกมก็ยังสูงถึง หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกมและกับการที่ต้องมาเจอทีมที่เสียประตูมากเป็นอันดับสองของลีกในตอนนี้ก็มีสิทธิ์ที่กองเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านจะแฮปปี้กับเกมนัดนี้ก็ได้ครับเรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันกับเกมนัดนี้ของพวกเขานั้นก็ยังคงมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บที่ยังคงมีอยู่ด้วยกันถึงเจ็ดรายได้แก่ทาริฟดัมตี้ซอรี่มาร์ชเพอร์วิสเอสตุปิยานจูริโอเอนซิโซแดนนี่เวลเบกอันซูฟาติและอดัมเวบสเตอร์สำหรับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างโรเบโตเดอเซบีก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีทางด้านมามูดดาฮูดและปาสกาลโกรสคอยยืนปักหลักในแดนกลางเช่นเดิมโดยที่จะมีคารุมิโตมะฟากุโดบัวนานาเต้และชาวเปโดคอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอีแวนเฟอร์กูสันส่วนในฝั่งของผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่นั้นในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างแวงซองกอปานีก็จะยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของผู้เล่นห้ารายด้วยกันซึ่งจะมีทางด้านมานูเอลเบนสันไลลี่ฟอสเตอร์ลูก้าโคเลโชจอสคันเลนและแจ็คคอกส่วนในการจัดทัพนั้นพวกเขาก็จะมาในหมาก สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ในสามตัวรุกนั้นจะเป็นหน้าที่ของโจฮันเบิร์กกุดมุนสันไมค์เทรเซอร์และเซกิอัมดูนีคอยเป็นสามประสานในการปั้นเกมรุกโดยที่จะปล่อยให้ทางด้านศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเจโรดิเกรสลงสนามเป็นตัวจริงคอยรับหน้าที่ตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้กับราคาที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งซึ่งจากราคานี้ทางฝั่งแฮนดิแคปเอเชียก็ให้อัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนนั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่ที่ได้การจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ถึงแม้ว่าช่วงพักหลังนั้นไบรตันกับการเก็บชัยชนะส่วนใหญ่ของพวกเขาจะยิงคู่แข่งได้สกอร์ไม่ขาดก็จริงครับแต่กับเกมนัดนี้ต้องมาเจอกับเบอร์ลี่ทีมที่มีผลงานสถิติการเสียประตูสูงเป็นอันดับสองของลีกจึงก็ไม่น่าจะใช่งานยากของทางฝั่งเจ้าบ้านกับเรทราคาที่พวกเขาต้องยิงให้ผ่านที่เรทราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งกับมุมมองของผมจึงมองว่าเจ้าบ้านไบรตันน่าจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ไปได้ไม่ยากกับสกอร์ที่คาดการในวันนี้ผมให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันเก็บชัยชนะจากทีมเยือนเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์กับการชี้ชัดไบรตันยิงฝั่งได้ครับ มาต่อกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับกับเกมที่ทัพปีศาจแดงจะเปิดรังรับการมาเยือนของบอร์นมัธกับไมค์การก่อนเกมนั้นก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูกถ้วนๆในตอนนี้ถึงแม้ว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นจะลุ่มๆดอนๆในตอนนี้ก็ตามแต่กลับกระแสในต่างประเทศในตอนนี้นั้นกระแสก็ยังคงยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ในนัดนี้มากกว่าเพราะด้วยเหตุผลจากการปรับตัวลงของค่าน้ำผลตอบแทนทางฝั่งปีศาจแดงนั้นมีอัตราการจ่ายที่ลดลงมากกว่าครับซึ่งก็น่าจะมาจากผลงานในการเจอกันที่ผ่านมาครับซึ่งทัพปีศาจแดงนั้นดูจะถูกโฉลกกับทางบอร์นมัธเหลือเกินไม่ว่าจะออกไปเล่นเกมเยือนหรือเล่นในรังพวกเขานั้นจากสิบเกมหลังก็เอาชนะบอร์นมัธไปได้ถึงแปดเกมด้วยซ้ำแถมยังปล่อยให้บอร์นมัธเอาชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและที่สำคัญกับการเล่นในรังโอลด์แทฟฟอร์ดสามเกมหลังฝั่งเจ้าบ้านก็ยังกดประตูรวมกันสามเกมไปถึงสิบสองประตูถึงอย่างไรก็ดีครับเกมนัดนี้ก็อาจจะไม่ใช่งานง่ายอีกต่อไปเพราะผลงานของบอร์นมัธสามจากสี่เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็เอาชนะไปได้ถึงสามเกมโดยที่สามารถเก็บแต้มจากสี่เกมนี้ไปได้ถึงสิบคะแนนซึ่งผมก็ได้แต่หวังว่าจากในเกมนัดที่ผ่านมาที่ทางฝั่งทัพปีศาจแดงเปิดรังเอาชนะเชลซีมาได้สองประตูต่อหนึ่งโดยขอให้โมเมนตัมของพวกเขานั้นกลับมาได้เสียทีครับเพราะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นสวิงเอามากๆซึ่งดูได้จากในสามเกมล่าสุดที่ผลการแข่งขันนั้นก็มีครบทุกรสชาติมีทั้งเสมอแพ้และก็ชนะแต่ถึงอย่างไรก็ดีครับกับเกมในรังนั้นพวกเขาก็ยังพอหวังได้เพราะสองนัดในรังล่าสุดก็จัดการเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองนัดและอย่างน้อยก็ยังพอมีคลีนชีทไปได้อีกหนึ่งเกมกับความพร้อมก่อนเกมในคู่นี้ ทางด้านเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากรายงานก่อนเกมก็ยังคงมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมอย่างไทเรล ลามาเซีย ราฟาเอล วาราน เมสันเมาส์ ลิซันโด มาติเนส คริสเตียน อิลิกเซน และคาเซมิโล และสำหรับแผนที่จะใช้มาในเกมนัดนี้ก็จะยังคงเป็นแผนเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยในแดนกลางคาดว่าจะส่งดาวรุ่งอย่างคอบี้ไมนูลงสนามเคียงคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเนโดยที่ในสามประสานในตัวรุกนั้นก็อาจจะเป็นทางด้านมาคัส แรดฟอร์ดได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งโดยอีกสองรายที่เหลือก็ยังคงจะเป็นอาเรฮันโด กานาโชและบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดยที่ตำแหน่งในกองหน้าตัวเป้าในนัดนี้ก็คงยังจะส่งลาสมูทฮอยลุนลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ครับส่วนทางฝากฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธนั้นจากรายงานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นั้นก็มีอยู่ด้วยกันถึงเจ็ดรายได้แก่เทเลอร์ อดัม ไรอัน เฟเดริก แม็ก แอรอน ลอยเคลลี่ เอมิเลียโน มาคอนเดส ดาเลน แรนโดฟ และอเล็กซ์ สกอต โดยที่การจัดทัพของพวกเขานั้นก็จะยังคงมาในแผนเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันโดยที่ในตัวรุกของพวกเขานั้นก็ยังคงจะใช้ทางด้านแอนโทนี เซเมนโย มาคัส ทาเวเนีย และจัสติน ไคเวิร์ดลงสนามสร้างสรรค์เกมร่วมกับศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างโดมินิก โซลันเก้กับราคาที่หนึ่งลูกในตอนนี้ราคาก็ไม่ได้มีการขยับไปจากเดิมเลยครับจะมีก็แค่เพียงการปรับตัวของค่าน้ำทางฝั่งเจ้าถิ่นเท่านั้นที่ยังคงมีการปรับตัวลงบ้างเป็นบางส่วนซึ่งจากการปรับตัวนั้นก็ยังคงสอดคล้องกับกระแสในต่างประเทศในตอนนี้ที่กระแสก็ได้เอ็นเอียงไปทางฝั่งทัพปีศาจแดงทั้งหมดแม้ว่าผลงานจะดีมาต่อเนื่องสำหรับบอร์นมัธแต่นัดนี้กับเกมที่พวกเขาต้องออกมาเยือนทัพปีศาจแดงที่พวกเขาแพ้ทางมาตลอดในการเจอกันแถมยังคงอยู่ในช่วงที่ฟอร์มของทัพปีศาจแดงนั้นเริ่มจะกลับมาสร้างโมเมนตัมให้ตัวเองได้แล้วจึงทำให้มุมมองของผมเองในนัดนี้ก็ยังคงมองว่าเจ้าบ้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ไปได้ด้วยสกอร์ที่คาด สองต่อศูนย์ กับการคาดการณ์ปีศาจแดงแรงในรังครับ กับเกมคู่ที่ ห้า ราชาชุดขาวเรอัล มาดริดจะบุกไปเยือนเจ้าบ้านเรอัลเบติสกับไม้กั้นก่อนเกมก็อยู่ที่ราคาครึ่งลูกซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับกับเรทราคาที่เปิดมาแบบนี้เพราะผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสในรังฤดูกาลนี้นั้นถือว่าเป็นทีมฟอร์มโหดในรังประจำลาลิก้าอันดับต้นๆอีกหนึ่งทีมเลยเพราะผลงานเกมในรังของพวกเขานั้นถ้านับทุกรายการที่เรอัลเบติสลงสนามแปดนัดที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดเกมโดยมีอีกหนึ่งเกมที่เปิดรังเสมอกับคาดิสไปเพียงเท่านั้นแถมผลงานในนัดล่าสุดก็ยังเปิดบ้านเฉือนลาสพามาสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งในนัดนี้พวกเขาต้องเปิดรังรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างเรอัล มาดริดที่ผลงานในห้านัดที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดโดยที่ซัดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึงสิบเจ็ดประตูและสามารถยังเก็บคลีนชีทไปได้ถึงอีกสามเกมแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทีมเยือนในเกมในนัดนี้ก็คือผลงาน head to head ในการเจอกันช่วงหลังครับที่แม้ว่าในห้านัดที่ผ่านมาเรอัลเบติสจะไม่เคยเอาชนะทางเรอัล มาดริดได้ก็จริงแต่ผลงานส่วนใหญ่นั้นก็ออกผลเสมอไปถึงสามเกมด้วยกันครับเรามาต่อกันที่ความพร้อมก่อนเกมกันบ้างครับโดยในนัดนี้ทางด้านเจ้าถิ่นเรอัลเบติสพวกเขาก็จะยังคงไม่สามารถใช้งานเฮกตอร์เบเดลินแบ็คขวาของทีมที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ในเกมนัดนี้โดยในฝั่งตัวผู้เล่นของทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้นก็ยังมีด้วยกันถึงเจ็ดรายได้แก่ยูซุฟ ซาบารีวิลเลียม คาวาโย โรดี้ นาบิลเฟเคีย มาร์ค บราตา กุยโด โรดริเกส และคลาวดิโอ บาโว ส่วนในการจัดทัพนั้น ถ้าได้กุนซืออย่างมานูเอล ปาเยกินีก็จะจัดแผนให้ลูกทีมมาในหมาก สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีมาร์ค โรคา และอันเดรส กราดาโด คอยปักหลักยืนคู่ในแดนกลาง โดยหน้าที่ตัวปั้นเกมในนัดนี้ก็จะยังคงเป็นกองกลางตัวเก๋าอย่างอิสโก โดยจะขนาบข้างด้วย สอง ปีกซ้ายขวาอย่างอโยเซ่ เปเรส และอัสซาเน่ ดิเยา โดยที่ศูนย์หน้าตัวเป้านั้นจะเป็นวิลเลียม โชเซ่ ส่วนในทางฝากฝั่งทีมเยือนราชาชุดขาวนั้น ในเกมนัดนี้จากรายงานล่าสุดในตัวผู้เล่นนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้เล่นหน้าเดิมทั้งหมด ซึ่งจะได้แก่ทางด้านวินิซิอุส จูเนียร์ ทิบัวคุกตัว เอดูอาโด คามาวิงกา เอแดมิลิเตา ดาเนียล คาบาคาว ออเรเลียง ชูอามินี และอาดากูแล โดยในการจัดทัพนั้น ทางด้านกุนซืออย่างคาร์โล อาเชลอตติ ก็จะยังคงจัดทัพมาในแผนเก่ง สี่ สอง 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 โดยในแดนกลางนั้นจะออกสตาร์ทด้วย สอง ผู้เล่นตัวเก๋าอย่างลูก้า โมดริช และโทนี่ โครส โดยจะปล่อยให้หน้าที่ตัวทำเกมนั้นเป็นของ สอง คู่หูมิดฟิลด์ดาวรุ่งอย่างเฟเดริโก บาเวเด และจูด เบลลิงแฮม โดยจะมีโชเซลู และโรดิโก คอยเป็นคู่ศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในนัดนี้ กับไม้กั้นก่อนเกมที่ราคาครึ่งลูกครับ และตอนนี้ราคาไม้กั้นนั้นก็ได้มีการขยับไหลขึ้นไปอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนนั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเรอัลเบติสที่เป็นฝ่ายได้ค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กับราคาครึ่งควบลูกในตอนนี้ ซึ่งก็สวนทางกับกระแสในต่างประเทศในตอนนี้ครับ ที่กระแสนั้นในการปรับตัวการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนในฝั่งทีมเยือน ก็ยังคงมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ซึ่งกับมุมมองของผมกับกระแสของราคาค่าน้ำที่ออกมาแบบนี้ ก็มีสิทธิ์ที่ฝั่งราชันชุดขาว มีมุมที่จะบุกมาเฉือนทางเจ้าบ้านได้ และไม่ว่าในกระแสของค่าน้ำจะเป็นอย่างไร แต่ในราคาที่น่าจะทำกำไรได้ดีที่สุด ก็น่าจะอยู่ที่ทีมเยือนเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ กับการชี้ชัดอยู่ฝั่งเรอัล มาดริดไม่ผิดหวังครับ มาต่อกันกับคู่ที่ หก ครับ สำหรับเกมคู่นี้เจ้าบ้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดสนามซิกนาวอดูนาพาร์ครับการมาเยือนของ RB ไลป์ซิกกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่ราคาปอปา เรียกได้ว่าผลงานในการเจอกันกับไลป์ซิกนั้น ผลงานจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะจากเท่าที่ดูใน ห้า เกมที่ผ่านมาในการเจอกันนั้น พวกเขาก็เอาชนะไลป์ซิกไปได้แค่เพียงนัดเดียวเท่านั้น แถมผลงาน สอง นัดหลังของตัวเองในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองเกม โดยที่โดนจ่าฝูงอย่างเลเวอร์คูเซ่นยืดคะแนนหนีห่างออกไปถึง สิบ คะแนน แต่ทว่าผลงานเกมในรังนั้น หลังจากโดนทัพเสือใต้บุกมาลูบพรม ผลงานของพวกเขาก็เริ่มมากลับเข้าสู่โมเมนตัมของตัวเองได้ ด้วยการเอาชนะไปได้ทั้งนิวคาสเซิลและมินเช่นกลัดบักสำหรับทีมเยือนไลป์ซิก ทีมที่ยังไม่เคยเสมอใครในเกมนัดเยือน แต่ในเกมเยือน สอง เกมที่ผ่านมาก็แพ้ติดๆกันให้ทั้งทางฝั่งโวล์ฟบวกและแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่พวกเขานั่นเองก็มาแก้ตัวได้จากเกมล่าสุดที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไฮเดนเฮลมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยที่ผลงานในรัง ห้า เกมหลังนั้น RB ไลป์ซิกก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูในทุกๆเกมเช่นกัน จากความพร้อมของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ จากรายงานล่าสุดในเกมนัดนี้นั้น พวกเขาก็จะยังคงไม่สามารถใช้งานมาเซลลูกา ผู้รักษาประตูที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ในเกมนัดนี้ โดยในฝั่งของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บนั้น ก็ยังคงมีอยู่ด้วยกันเจ็ดรายได้แก่ยูโซฟามูโกโก เซบาสเตียน เฮเลอร์ มาริอุส วูฟ มาเซล สบิเซอร์ จูเลียน รูดันวิล จูเลียน ไรเอซัน และเฟลิก เอนเนมชา โดยในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างเอดินเทอร์ซิสก็จะยังคงมาในแผนเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีทางด้านมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างเอมเรชาน คอยประกบยืนแดนกลางคู่กับซาลีออชชาน โดยที่ตัวบนนั้นจะเป็นยูเรียนบันและมาโกลอยส์คอยปั้นเกมในแดนบนสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างนิคลาสฟูครุก โดยในทางฝั่งทีมเยือนลูกทีมของมาโกลอสในเกมนัดนี้ก็จะยังคงไม่มีรายชื่อของมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างแดนนี่โอโม วิลลี่ออบาน ทิโมแวร์เนอร์ และเอลชาเดลี่บิชีเอบู โดยในการจัดทัพนั้นพวกเขาก็จะยังคงมาในแผนเก่ง สี่ สอง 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 สำหรับในแผงกลางนั้นก็จะวางทางด้านอาบาดูไฮดาร่ายืนประกบคู่กับซาเวียสลาเกอร์ โดยที่แดนบนนั้นจะเป็นหน้าที่ของซาวีซีมอนและคริสซอฟบอมการเนอร์ โดยในการประกบคู่ของศูนย์หน้าล่าตาข่ายในเกมนี้ก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของยูซุฟเพอร์เซนและอิโคมาลุยโอเพนดากับราคาในเลทแรกที่ราคาปอปา แต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลลงเหลือมาเพียงอยู่แค่ราคาเสมอกัน แถมในตอนนี้แม้ว่าราคาจะมีการขยับลงมาก็ตาม แต่ในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนก็ยังคงเป็นทางฝั่งทีมเยือนครับที่มีการปรับตัวลงในทางฝั่งแฮนดิแคปเอเชียและกระแสในต่างประเทศ ซึ่งในการปรับตัวนั้นก็ยังคงสวนทางกับมุมมองของผมที่ยังคงมองว่ายังไงเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านบรูเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังคงเหนือกว่าทั้งกับการที่ได้เปรียบที่ได้เล่นในรังของตัวเอง และแม้ว่าสองเกมที่ผ่านมาจะมีสะดุดมาบ้าง แต่ก็อย่าลืมไปครับว่าสองเกมนั้นเป็นเกมนอกรังทั้งสองเกม แถมในตอนนี้ผลงานเกมเยือนของทางไลป์ซิกนั้นก็มีผลงานที่ไม่ดีอีกด้วย จึงน่าจะเป็นโอกาสของทางฝั่งเจ้าถิ่นที่พวกเขาจะเก็บสามคะแนนจากทีมเยือนไปได้ในนัดนี้ และกับสกอร์ที่คาดการผมก็ให้ทางฝั่งเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์เปิดรังเอาชนะ RB ไลป์ซิกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งกับการชี้ชัดอยู่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์หนุนชัยครับ คู่สุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ สิงห์พยองแอสตันวิลล่าจะเปิดรังวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของทัพปืนใหญ่จากฝูงอย่างอาร์เซนอลกับไมกั้นก่อนเกมในคู่นี้ครับที่เป็นทางฝั่งทีมเยือนก็ยังถูกยกให้เหนือกว่าอยู่ที่ราคาปอปาซึ่งกับกระแสในต่างประเทศในช่วงนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลพวกเขาก็มีทิศทางที่ดีกว่าในมุมที่จะเก็บชัยชนะและกินราคาได้เพราะว่าในการปรับตัวของผลตอบแทนทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมาจากราคาเดิมซึ่งถ้าเรามาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าผลงานนั้นดีจริงๆแม้ว่าจะมีเกมที่บุกไปเสมอกับบอร์นมัธมาก็ตามแต่ผลงานในรังของพวกเขานั้นก็เก็บชัยชนะมาได้ถึงแปดเกมติดต่อกันแล้วส่วนทางฝากฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลแม้ผลงานจะดีมาต่อเนื่องในภาพรวมโดยที่พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ถึงหกเกมติดต่อกันแล้วแต่จุดอ่อนที่สำคัญ ที่ยังคงทำให้ผลงานยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่ นั่นก็คือเกมนัดเยือนของพวกเขาครับ แม้ว่า สอง เกมที่ผ่านมาจะเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดและลูตันทาวน์มาได้ แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังมีหลุดแพ้ไป สอง เกม เราจึงต้องมาดูในนัดนี้อีกทีครับ ว่าจากการปรับแก้มาแล้วนั้น ผลงานจะดีต่อเนื่องขนาดไหนกับเกมเยือนในนัดนี้ ซึ่งความพร้อมก่อนเกมของทางด้านเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าในนัดนี้ จากรายงานล่าสุดก็จะยังคงไม่มีรายชื่อของไทรอนมิงและเอมิเลียโนบูเอนเดียที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ โดยที่ในรายของเบอร์ทานเตาเล่นั้นก็ยังคงต้องรอเช็คอาการความพร้อมก่อนเกมอีกทีครับ โดยที่ในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างอูไนเอมิลี่ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมของเขานั่นเอง มาในแผนที่คาด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยในแดนกลางจะวางทางด้านดักลาสลุยและบูบาก้าคามาราคอยเป็นตัวคุมเชิงในแดนกลาง โดยในตัวสร้างสรรค์เกมนั้นก็จะเป็นยูริเตเลมอง โดยที่จะมีทางแอนโทนีวัตกินลงสนามเป็นตัวจริงคอยล่าสกอร์ในเกมนัดนี้ กับทางทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล จากรายงานในฝั่งของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บ ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อทีมในนัดนี้ครับ เพราะรายชื่อตัวผู้เล่นที่ได้มานั้น ก็ยังคงเป็นตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บหน้าเดิมอย่างโทมัส ปาเต ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ จูเลียน ชิมเบอร์ ฟาบิโอ วิเอรา และเอมิล สมิธโล ส่วนในการจัดทัพนั้น พวกเขาก็น่าจะมาในแผนเก่ง สี่ สาม สาม โดยในแผนแดนกลางจะเปลี่ยนมาใช้จอร์จินโยลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ โดยจะยืนคู่กับมาติน โอเดกาดและดีแคนไลท์ โดยที่สามประสานในแดนหน้านั้นก็ยังคงจะเป็นกาเบรียล มาติเนลลี่ บูกาโย ซากา และศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงอย่างกาเบรียล เชซุส กับไม้กั้นก่อนเกมก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาครับ โดยในอัตราการจ่ายค่าน้ำนั้นก็ยังคงเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่มีการจ่ายค่าน้ำที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ซึ่งในการจ่ายราคาค่าน้ำนั้นก็ยังคงสอดคล้องกับกระแสในต่างประเทศในตอนนี้ ที่กระแสนั้นก็ยังคงเอ็นเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมที่ออกมานั้นจะมีผลงานที่สูสีกันก็จริงครับ แต่ถ้าเอา head to head การเจอกันมาเปรียบเทียบ ก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านั้นดูจะเป็นรองอยู่มาก และจากสถิติที่สำคัญในการเจอกันนั้น ไม่ว่าในช่วงการเจอกันผลงานของทางฝั่งแอสตันวิลล่านั้นจะดีมาขนาดไหน แต่ถ้าได้เจอกับทัพทีมปืนใหญ่ ถึงยังไงพวกเขานั้นก็ต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้อยู่ดี ดังนั้นกับเกมคู่นี้ทางที่ดีอิงทางฝั่งทีมเยือนน่าจะมีมุมการกินราคาไปได้อีกหนึ่งเกมครับ กับการชี้ชัดทัพปืนใหญ่วัดใจได้ครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดของผมและทีมงานศุภชัยที่ได้ฝากไว้ เป็นแนวทางกับโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนนี้กันก่อน คู่แรกคริสตัล พาเลซเปิดรังพบกับลิเวอร์พูลซึ่งกับเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผม ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นไปในราคา หนึ่ง ลูก คู่ที่ สอง ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคและกับเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผม ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์น มิวนิคต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปในราคา หนึ่ง ลูกครึ่ง คู่ที่ สาม ไบรตันจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์ซึ่งกับเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผม ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันต่อทางฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์ไปในราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง คู่ที่ สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังพบกับบอร์นมัธสำหรับเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผม ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อทางฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธไปในราคาครึ่งครบลูก คู่ที่ ห้า เรอัลเบติสเปิดรังพบกับราชันชุดขาวเรอัล มาดริดสำหรับเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผม ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนเรอัล มาดริดต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นไปในราคาครึ่งลูก คู่ที่ หก เสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดรังรับการมาเยือนของ RB ไลป์ซิกซึ่งแนวทางการชี้ชัดของผมในคู่นี้ ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้าน เสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ต่อทางฝั่งทีมเยือน RB ไลป์ซิกไปในราคาปอปา คู่สุดท้ายสิงห์พยองแอสตันวิลล่าจะเปิดรังรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลและกับเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผม ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกมาต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าไปในราคาปอปา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ